พวกเราเคยรู้สึกให้อภัย กับการกระทำของใครไม่ได้ แล้วยังติดค้างอยู่ในใจบ้างไหมครับ แม้กระทั่งการกระทำของพวกเราเอง ตัวเราเองที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ในอดีตเราเคยทำผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ แล้วเรารู้สึกว่ายังโทษตัวเอง ยังด่าตัวเองอยู่ในใจว่า เราทำผิดพลาดมาแล้วเราให้อภัยตัวเองไม่ได้ไหมครับ พี่เอเนี่ยเคย มีหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันยังอยู่ในใจเรานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ใกล้ตัวที่สุดก็คือว่า พี่เอเนี่ยโตมาจากครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะพี่เอไม่ได้อยู่กับพ่อนะครับพี่เออยู่กับแม่เนาะ พ่อหรือว่าป้าพี่เอเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ หลายครั้งในอดีตพี่เอเคยรู้สึกไม่เข้าใจ รู้สึกตั้งคำถาม กับวิธีการบริหารจัดการความรู้สึกของเราที่ป้าเขาปฏิบัติกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันมีหลายครั้งที่มันสะกิดใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาทำแบบนี้กับเราวะนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกค้างคาอยู่ในใจหลายเรื่องนะครับจนโตเป็นผู้ใหญ่เลยนะ หรือแม้กระทั่งบางเรื่องนะครับที่ ย้อนไปในอดีตแม้กระทั่งเรื่องความรักนะครับพี่เอเคย มีแฟนนะครับเป็นแฟนคนแรกเนี่ยเราก็จบกันไม่ดี เพราะพี่เอ บริหารจัดการได้ไม่ดีแล้วก็สุดท้ายก็ พูดกันตรงๆก็คือเหมือนเป็นฝ่ายบอกเลิกเขา นะครับแล้วมันก็ทำให้เรื่องนี้มันก็อยู่ในใจพี่เอไปหลายปีเพราะเรารู้สึกผิดกับการทำตัวของเราเองนะครับ แล้วเราก็ไม่ให้อภัยตัวเอง หรือแม้กระทั่งในตอนที่ทำงานแล้วนะครับพี่เอก็เคยมีครั้งหนึ่งที่ มีน้องคนหนึ่งในที่ทำงานนะครับก็คือลูกน้องเราเนี่ยแหละ เขา ก็ปฏิบัติตัวในการทำงานได้ไม่ตรงใจเราและสุดท้ายเราก็บีบเขาออกจนเขาก็ต้องตกงาน พอเขาตกงานเขาออกจากงานไปแล้วนะครับพี่เอก็มารู้สึกผิดว่าจริงๆการกระทำของเราในบางเหตุการณ์อ่ะ มันก็แรงไปมันก็หนักไปนะครับทีนี้มาย้อนคิดครับจนวันหนึ่งพี่เอก็ได้มาได้แง่มุมนี้จากครูบาอาจารย์เนาะเราก็มาคิดว่าเฮ้ย การที่เราไม่ให้อภัยคนอื่นหรือแม้กระทั่งไม่ให้อภัยตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วอะครับ เราลองมองย้อนกลับไปว่า เราในอดีตณวันนั้น ความรู้ความสามารถวุฒิภาวะทางอารมณ์ การบริหารจัดการทุกสิ่งอย่างในวัยนั้นในความรู้เท่านั้นในปัญญาเท่านั้นมันทำได้แค่นั้นเว้ย ย้อนกลับไปเช่นในตอนความรักของพี่เอครั้งแรกก็คือเราบริหารจัดการมันได้ไม่ดีเพราะมันเด็กอ่ะอายุ10กว่า มันคิดได้แค่นั้นทำได้แค่นั้นก็เลือกปฏิบัติแบบนั้น แต่ถ้าย้อนกลับไปในวันนี้เอาตัวเราในวันนี้ที่โตพอแล้วมีวุฒิภาวะในทุกๆด้านไปบริหารจัดการเรื่องนั้นมันอาจจะไม่จบแบบนั้น หรือแม้กระทั่งเรื่องงานนะครับพี่เอในวันนั้น30ต้นๆกับการเป็นผู้จัดการแล้วก็ปฏิบัติกับนั้นกับน้องคนหนึ่งจนเขาถูกไล่ออก ถ้าวันนี้เอาพี่เอไปบริหารมันก็อาจจะไม่เกิดเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายครับเรื่องนี้มันบอกให้เรารู้ว่าเราในวันนั้นเนี่ยณวันนั้นเนี่ยเราทุกคนครับ บริหารจัดการ เรื่องใดๆกับเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ด้วยความรู้ความสามารถวุฒิภาวะทางอารมณ์ฐานะทางการเงินทุกอย่างทุกปัจจัยมีผลทั้งหมดในการตัดสินใจณวันนั้น เพราะฉะนั้น เขาทำได้ดีที่สุดในวันนั้นเท่านั้น ไม่ว่าเราจะเป็นเรา กับใครหรือคนอื่นที่ปฏิบัติกับเรานะครับ เช่นเรื่องคุณพ่อเนี่ย สุดท้ายพี่เอก็ เข้าใจอ๋อโอเคณวันนั้นน่ะ พ่อเราเนี่ยเขาอายุมีเราตอนอายุ27อย่างเงี้ยเราตอนอายุ27เราก็ยังไม่ได้เรื่องได้ราวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาคงทำได้ดีที่สุดเท่านั้นแหละ หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆปัจจัยต่างๆเขาทำได้ดีที่สุดเท่านั้นณวันนั้น พอคิดได้แบบนี้ครับมันก็เบาใจในทุกๆเรื่อง ทุกวันนี้ครับบอกได้เลยว่าไม่มีเรื่องไหนที่ ในจิตใจของพี่เอที่พี่เอให้อภัยไม่ได้ ทั้งคนที่ เคยกระทำกับเราหรือเรากระทำกับคนอื่นแล้วเราให้อภัยตัวเองไม่ได้ บอกได้เลยว่าทุกวันนี้ไม่มีแล้ว พี่เอสามารถ คิดแบบนี้แล้วมันทำให้เราเบาใจขึ้นเราสามารถให้อภัยได้ทุกคนทั้งคนอื่นและตัวเราเอง นี่แหละครับคือ วิธีที่พี่เออยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนที่ค้างคาใจติดใจมีปมกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คนอื่นมาทำกับเราหรือเราไม่ให้อภัยตัวเอง เอาวิธีนี้ไปใช้ครับ เราทำได้ดีที่สุดณวันนั้นณช่วงเวลานั้นด้วยความรู้การศึกษาฐานะวุฒิภาวะทางอารมณ์ เราทำได้ดีที่สุดเท่านั้น คนอื่นที่ทำกับเราก็เช่นกัน ถ้าคิดได้แบบนี้ครับเราจะสามารถให้อภัยได้ทุกคนครับ เนาะแล้วเจอกันใน EP ถัดไปครับกับรายการยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> แล้วเจอกันครับใน EP ถัดไปครับ